นี่เรามาปั่นย้อนรอย <laughs> เส้นทางเลอแทปนะครับ by Tour de France Thailand ที่จะจัดแข่งในวันที่ ที่ ยี่สิบสี่ นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะ อันนี้เป็นเส้นทางแข่งหลักเลยนะครับ เส้นทางนี้จะเป็นแยกจาก บ้านหมักย่านะครับ หนองบัวซอ จะเลี้ยวขึ้นไปถ้ำปู่เสือนะครับ ถ้ำงูซวงไปบ้านผาสิงห์นะครับ อันนี้เส้นทางตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบกิ๊บ ตีเส้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ บางช่วงก็กำลังปรับปรุงถนนอยู่งานแข่งรายการนี้เป็นงานใหญ่อยู่นะครับ เป็นงานระดับโลก ปิดถนนร้อยเปอร์เซ็นต์นะในการแข่งขันมีคนมาแข่งนะฮะมาลงรายการร่วมกิจกรรม เกือบทั่วโลกนะครับเกือบทุกประเทศ ที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ทางขึ้น งูสวง สนามเลอแถบ ทุกๆปี เราก็จะมาเหนื่อยแบบนี้ ตากแดดแบบนี้ อยากให้ทุกคนได้มาลองนะคะ เส้นทางท้าทายแล้วก็
ไม่สูงไม่สูง
สวยงาม ไม่สูง
ไม่สูงแต่หอบ
ไม่สูงเลย
ข้างหลังก็จะสูงๆนะครับดู
ต้องหลุมพ่อหมูปุ๊บต้องเลย
เนี่ย
ต้องเป็นไปจับเลยมัน
ดีก็ได้ ดีก็ได้ การแรงยางรั่วอ่ะจึกจึกจึกอ่ะจึกจึกจึกอ่ะจึก อ่ะเดินมาหน่อยนึง อีกนิดเดียว ตอนยางรั่วอ่ะเจเจเจอ่ะเจเจเจ ดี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  จอดหน่อยเดียวยางรั่วแล้ว ว้าย
พี่รู้อะไรไหม
เออ
พี่ไม่ได้เอาสูงมา พี่ไม่ได้เอาสูงมา
พี่เป็นคนที่ฉลาดอยู่ไม่ใช่คนโง่ขนาดนั้น
หนูเหยียบลวดอีกแล้วหนูเจอลวดฝังแน่นเลย มันสมพงกับลวดมากรถบรรทุกมันเยอะอะ
เอาเนี่ยเนี่ยมันจอดนี่ มันเอาไม่อยู่แน่นอน
ดูดิ
เนี่ยมันมันไม่ใช่แต่นั้นนะมันเป็นเข็มนะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นเข็มไม่มียางอะไรทนได้หรอกถ้ามันเป็นเข็มมัน
เดี๋ยวเราต้องงัดออก
เนี่ยน่ะนะดึงออกเลย มันเป็นเข็ม มันเข็มแบบนี้นี่ ต่อให้ยางวิเศษมาอย่างไหนมันก็รั่ว ไม่มียางที่ไหนไม่รั่วหรอกเนี่ย เหยียบเข้าไปแล้วก็ฝังเข้าไปเลยเนี่ยมันเข็มแข็งมากมาแม่นธรรมดาแต่แข็งแบบเป็นเข็มเลยเนี่ยเนี่ยหัวเข็มเลยเนี่ยใครมาทิ้งเข็มไว้เนี่ย
เรียบร้อยเลย
เนี่ย หนองบัวลำพูเราน้อง เราไปปั่นทริปมาไกลแค่ไหน
เราก็ต้องข้ามเขากลับบ้าน เข้าใจคำว่าเมืองลุ่มภูหรือยัง
เออนี่คือเมืองลุ่มภู ไม่มีเส้นไหนที่ไม่ต้องข้ามเขาใช่ไหม
วันนี้รถบรรทุกเยอะมากทุกคน
เออ เออสุดท้ายนะครับนี่คือสุดท้ายคือเราต้องเหลือแรงนะ
ใช่
วันนี้เราร้อยกว่าโลแต่ก็ต้องเหลือเหลือแรง
ใช่
เหลือแรงเพื่อกลับบ้าน
ไม่งั้นก็ไม่ได้กลับบ้าน
<laughs>